เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ เห็ดผึ้งนะครับนี่กำลังออก นี่ครับ ตะมุตะมิโอ้โห โอ้ ขาพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้นี่พี่น้อง โอ้เห็ดผึ้งข้าวดงนะครับเล็กๆนี่ นี่ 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 โอ้ วันนี้มาคนเดียวด้วยครับ ออกเป็นจุ่มเลยนะครับนี่ฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับอาจจะถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ นี่ฮะ เนี่ย ขาวเลยครับเอ้ยแดงเลยนะครับ โอ้เห็ด นี่ฮะเห็ดครับเอาเก็บกันครับผม สวัสดีครับผมมานี่คลิป วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสมศักดิ์ก็ว่างงานเนาะพามาโคกเขาโคกเขาป่าเช่นเดิมนะครับ <laughs> เนาะอ่ะด้านหลังนะครับได้ยินเสียงน้ำตกนะครับเดี๋ยว จะไปให้เบิ่งนะครับนี่ฮะน้ำตกนะครับผม นี่ฮะ โอ้น้ำก็มีอยู่นะครับ อันนี้ก็สมศักดิ์ก็ไปล้างน้ำมาน้ำตกนะครับนี่รถพ่อแม่พี่น้องนะครับเพิ่นมาหาเก็บเห็ดนะครับนี่อีกคันนึงนะครับอยู่ด้านหลังนะฮะพูดครับแต่ว่ารถสมศักดิ์อยู่ด้านหน้านะครับไปที่เคยมาป่าคณาคงจะรู้นะครับผมมีทางเขาหลายเนาะอ่ะเดี๋ยวมารอมาลุ้นกันนะครับว่าสมานหรือบ่หมานนะครับที่ป่าคณาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับมาซื่อๆนะครับ <laughs> เพิ่งลงออกจากรถแล้วก็ไปล้างน้ำในน้ำตกนะครับอ่ะรอติดตามรับชมกันนะครับ โอ้นี่พี่น้อง โอ้เห็ดผึ้งข้าวดงนะครับเล็กๆนี่ นี่ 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 โอ้ วันนี้มาคนเดียวด้วยครับ ออกเป็นจุ่มเลยนะครับนี่ฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับอาจจะถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ เก็บครับโอ้โหสวย ออกใหม่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราเก็บกันนะครับ นี่ โอ้โหดอกเล็กครับ นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับ เนี่ย โอ้โห ออกไปจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย พี่เล็กๆโอ้โห นี่ฮะ เก็บกองเลยครับ วันนี้เรามาใช้เดี่ยว นะฮะ นี่ฮะ โอ้ดอกเล็ก ตอนนี้บรรยากาศยังค่ำๆอยู่เลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราจะไปเปิดคลิปกันนะครับ นี่ฮะ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ เห็ดผึ้งนะครับนี่กำลังออก นี่ครับ ตะมุตะมิโอ้โห โอ้ ขาพี่น้องเอ้ย นี่ฮะดอกเล็กๆเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ดอกกำลังสวยนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ เห็ด โอ้ ลูกขาพี่น้องเอ้ย ขาครับ สวยครับ เห็ดผึ้งช็อกโกแลต นี่ครับ เก็บเลยครับ ดอกกลางตรงตรงนี้นะเห็ดผึ้งข้าวดงครับ เดินเข้ามาครับ เห็ดแดงสีนะครับเห็ดผึ้งแดงสี โอ้ ขาบวบเลยครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกสวยครับ ดูกอนี้พี่น้องเลย โอ้โหขา เนี่ย เก็บครับอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ เนี่ย นี่ฮะ จุดดูเลยครับ โอ้ย ขา เนี่ย ดอกหนึ่งครับโอ้โหดอกนี้บานไอแตดไอแตดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยนี่ ไป พอได้แกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮะ นี่ฮะ แดงๆเลยครับจุ่มนี้นะครับ เก็บครับ อือ นี่ฮะ บางหมดแล้วพี่น้องเลย โอ้โห นี่ฮะ นี่ทุกคนเจอเห็ดไข่ครับดอกนึง เก็บเลยครับ โอ้ ขายแต่ไหนแต่เลยครับดอกแรกครับเห็ดไข่ เนี่ย ขาวเลยครับเอ้ยแดงเลยนะครับ โอ้เห็ด นี่ฮะเห็ดครับเอาเก็บกันครับผม ไข่เขียวพี่น้องเอ้ย อู้ นู่นนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะเห็ดไข่ครับแล้วเก็บกันเลยครับอ่ะ นี่ฮะ อาจจะถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ อ่ะนี่ฮะ โอ้สวยๆเลยครับ อ่ะ โอ้ ตัวนี้สวยๆเลยครับ โอ้ เออขา ช่วย ตีวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เราอยู่ที่ป่าคนานะครับตรงสามแยกนะครับเช่นเดิมนะครับใครที่มาเก็บเห็ดนะครับ ก็คงจะรู้ดีนะครับนี่ อันนี้คือรถบาวเบสนะครับ มาสรุปผลงานกันนะครับ อ่าสมศักดิ์เกาะ นี่ฮะมีไดเห็ดผึ่งสี่ชนิดเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นเห็ดนี่ครับเห็ดผึ้งตองนะครับเบิงเห็ดผึ้งตองนี่ฮะ นี่ฮะเห็ดผึ้งตองขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็ดผึ้งข้าวดงนะครับ กำลังออกใหม่ครับเดี๋ยวหาตัวอย่างก่อน นี่ เห็ดผึ้งข้าวดงนะครับ แต่ของเขาจะเป็นสีขาวนะครับขาเป็นสีขาว นะฮะ นะฮะ แล้วก็ เห็ดผึ้งสีแดงนะครับนี่ฮะเห็ดผึ้งสีแดงแดงๆนะฮะ แล้วก็ได้มาเห็ดไข่น้ำครับเห็ดไข่นี่ เห็ดไข่นะครับ กำลังออกนะครับเห็ดไข่แต่ว่าก็ได้บ่หลายนะครับหอมเลยครับ พอได้ปนอยู่นะฮะ เห็ดนี่ฮะกำลังออกนะครับเห็ดผึ่งนะฮะขาวๆนี่อือ นี่ฮะ กำลังออกนะครับนี่กำลังตะมุตะมิเลยนะแต่ว่าสมศักดิ์ไปเก็บมานะครับเก็บแต่นี่นะ อีกประมาณ อ่าสองสามหมื่นนะครับได้เห็นแน่นอนนะครับนี่ฮะ สวัสดีครับ นะหลังจากที่ สมศักดิ์ได้เข้าป่านะครับนี่ครับหมานเช่นเดิมนะครับ ของอาจจะบอกคอยโฟกัสนะครับ มาผู้เดียวนะครับ มาสรุปผลงานกันเลยนะครับได้เห็ด ผึ่งสามอย่างเลยนะครับ แล้วก็เห็ดไข่น้ำนะครับเห็ด ผึ่งกำลังออกนะครับ นี่มันนี่มาเจออ่าบาวเบดน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้เห็ดผึ้งตองนะฮะ นี่ แกงครับแกงแสบแสบเลยเห็ดผึ้งนี่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะมันมันแล้วก็ อ่าอะไรล่ะอันนี้ครับ ขาขาวๆนะครับแต่ทองจะขาวๆอันนี้เห็ดผึ้ง อ่าข้าวดงหรือเปล่านะฮะนี่ ตัวนี้ก็แสบนะครับเห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดผึ้งข้าวใหญ่นะฮะนี่ เนาะ นี่ เมืองไกลๆครับนี่ฮะขาขาวๆ กำลังออกขึ้นกันนะครับหน่อยๆเลย แล้วก็ มีเห็ดผึ้งตอง เนาะ แล้วก็เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งสีแดงนี่ เต็มปลาเลย เห็ดผึ้งสีแดงเต็มปลาเลยนะครับคนก็ได้หลายอยู่นะฮะ นี่ฮะ สวยๆขาอวบนะครับติดตามรับชมได้ในคลิปเต็มนะครับของสมศักดิ์นะวันนี้ก็ได้เห็ดไข่แม่นำนะครับเห็ดไข่นะครับ ออกมาทันหลายเด้อนี่เห็ดไข่ หอมๆนะครับนี่ ขายาวๆอลาดอลาดนี่ ฮะ นี่หมานเช่นเดิมนะครับ ได้ ซีเห็ดนะครับเห็ดไข่เห็ดผึ้งตองเห็ดผึ้งข้าวดงแล้วก็เห็ดผึ้งสีแดงนะฮะนี่ กระตาบางไงเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ อ่ะฝากถึงสำหรับผู้ใดที่จะมานะครับ ก็ให้พึ่งมานะครับเพราะว่าเห็ดออกบางๆอยู่นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ป่า อ่าคณานะฮะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ย <laughs> อ่ะนี่ฮะ อ่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ สมศักดิ์นำนะครับเพื่อได้ หาคลิปนี้ นะครับมาลงให้รับดูรับชมนะครับอาจจะ ลงแนวบ่ลงแนวนะครับก็ คอยติดตามรับชมกันเด้อนะครับช่วงนี้ก็สมศักดิ์กับเฮ็ดงานนำนะครับแต่ว่ามันนี่ก็ว่างนะก็เลยมาหาเห็ดนะครับมันนี่เจอบาวเบสนำนะครับ <laughs> อ่ะ คลิปมันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมหกแปดนะครับมันมานนะฮะนี่ฮะ อ่ะ ลาไปแล้วนะสวัสดีครับ เต็มกระตา นักอึกตึก